ทุกความแตกต่างมีพื้นที่ของตัวเอง
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่าง สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์
ชีวิตที่แตกต่างแต่มีคลาสได้เหมือนกัน มา grand ด้วยกันในแบบของคุณ Yamaha Grand Filano Hybrid.
สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่ห้องประชุมสีทองอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการวิจัยและพัฒนาพืชกัญชากัญชงและพืชสมุนไพรสำหรับประโยชน์ทางด้านการแพทย์และอื่นๆระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรบ้านระหารมีหัวหน้าส่วนราชการคณะครูอาจารย์เข้าร่วมงานนายพิพัฒนาเทพาพรรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้กล่าวว่าที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ศึกษาแนวทางต่างๆที่ถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายเพื่อการพัฒนางานวิจัยพืชกัญชากัญชงและพืชสมุนไพรสำหรับประโยชน์ทางการแพทย์และอื่นๆเพื่อเป็นประโยชน์ด้านการเรียนการสอนและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนจนล่าสุดได้มีการประสานการทำงานทางวิชาการร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรบ้านระหารทำให้มีพิธีการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ซึ่งในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือวิจัยและการพัฒนาพืชกัญชากัญชงและพืชสมุนไพรสำหรับประโยชน์ทางการแพทย์ในครั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอดิศร นาวนนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและนางทองสุขคงทองประธานวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรบ้านระหารได้ร่วมลงนามเพื่อที่จะศึกษาวิจัยและพัฒนากระบวนการผลิตและผลิตผลิตภัณฑ์จากพืชกัญชากัญชงและพืชสมุนไพรร่วมกันเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาและการแพทย์อุตสาหกรรมการจำหน่ายภายในประเทศและการส่งออกตลอดจนประโยชน์อื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดอนุญาต